กลุ่มทอผ้าศรีวิชัยทับเที่ยงนะครับของเราเดิมเป็นสมาชิกศูนย์ศิลปาชีพบ้านท่านหญิงอำเภอวิภาวดีแต่ตอนนี้เราได้ย้ายที่ทำการมาทออยู่ที่พุนพินนะครับลายผ้าที่โดดเด่นของกลุ่มเราได้แก่ลายศรีนารายณ์ครับลายศรีนารายณ์เนี่ยเราอะได้ ไอเดียมาจากอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีร่วมกับกลุ่มทอผ้าศรีวิชัยทับเที่ยงรวบรวมเก็บลายอัตลักษณ์ตั้งแต่บริเวณสามตำบลนะครับตำบลเขาศรีวิชัยตำบลพุนพินและตำบลหัวเตยครับซึ่งตรงนี้เราได้เห็นว่าอัตลักษณ์เด่นๆก็คือเขาศรีวิชัยหรือเขาพระนารายณ์ของเรานั่นเองซึ่งมีอายุกว่าพันปีทางนักศึกษาของวิทยาลัยร่วมกับคณาจารย์นะครับก็ได้เข้ามาเก็บข้อมูลที่ตัวลายผ้าต่างๆได้แก่รูปปั้นพระนารายณ์สามองค์แล้วก็จะเป็นตัวปราสาทหน้าบันต่างๆตัวจักรสำริดตลอดจนวัดวาอารามที่อยู่รอบๆก็คือเป็นวัดเขาศรีวิชัยและโบสถ์เก่าร้อยสองร้อยปีนะครับจะมีฉลุช่องลมหน้าบันซึ่งมีลวดลายไทยที่สวยงามมากมายตรงนี้ครับเราได้นำมาแกะรวมเป็นอัตลักษณ์บนผืนผ้าให้ชื่อว่าลายศรีนารายณ์ครับผม ในเชิงเทคนิคของการทอเนี่ยนะครับทางกลุ่มของเราอ่ะยังรักษา ผ้ายกโบราณของหัวเมืองปักใต้เลยก็คือผ้ายกพุมเรียงนะครับพุมเรียงเนี่ยเป็นหัวเมืองเดียวกับชัยยาพุนพินท่าฉางท่าชนะนะครับซึ่งพุนพินของเราอยู่ในคาบสมุทรมาลายูเดียวกันตัวผ้ายกเนี่ยจะใช้การเก็บตะกอลายจากการคิดลายลงกราฟแล้วเทคนิคการทอที่ตอนนี้กำลังจะสูญหายไปเลยคือเทคนิคทอเก็บด้านหลังปกติผ้ายกด้านหลังจะมีความลักษณะรุ่ยได้คือเส้นที่ไม่เอาเส้นที่เอาก็จะถูกยกอยู่บนผืนผ้าทำให้ลายผ้ามีความนูนตอนนี้เราทอพื้นเรียบปุ๊บก็สามารถนำไปนุ่งจีบโจงได้เลยโดยที่ยังไม่ต้องตัดเย็บได้เลยครับผม การตอบรับถือว่าเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราได้รับความร่วมมือการส่งเสริมจากหลายหน่วยงานมากมายนะครับเช่นสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีสถาบันการศึกษาเช่นอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีโรงเรียนวัดทุ่งโพมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีศูนย์หมอนไหมเฉลิมพระเกียรติชุมพรเขตห้านะครับแล้วก็จะเป็นผู้ใหญ่กำนันที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือท่านนายกชเวงช่วยบำรุงครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุนพินเราก็ได้รับการแนะนำจากหน่วยงานราชการต่างๆตรงนี้ครับในการเผยแพร่ลายผ้าแล้วก็มียอดสั่งซื้อเข้ามารวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องทั้งหมวกเนคไทแล้วก็ชุดเสื้อสูทนะครับให้เหมาะกับทุกเพศทุกวัยมากยิ่งขึ้นครับเป็นได้ทั้งของขวัญและของฝากครับ ในการอนุรักษ์ผ้าไทยเนี่ยตอนนี้แนวคิดของเราก็คือดึงประชาชนคนรุ่นใหม่กลับมาร่วมกันทำงานชิ้นนี้ครับในกระบวนการเรียนรู้เนี่ยสามารถก่อให้เกิดรายได้ไปในแต่ละวันเลยแล้วก็ต้องขอบคุณผู้บริโภคทุกท่านทุกหน่วยงานทุกองค์กรที่ให้ความสนับสนุนการใส่ผ้าไทยหรือในโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับกลุ่มทอผ้าของเราก็จะผลิตพัฒนาผลงานให้สวมใส่ได้ทุกเพศทุกวัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้ตอบโจทย์กับยุคสมัยมากยิ่งขึ้นทั้งเทรนด์แฟชั่นเฉดสีแล้วก็การนำเส้นใยมาใช้